คำเตือน รายการนี้มีการสปอยหนัง ภาพยนตร์ ซีรีส์ และการ์ตูนแบบเต็มที่ ใครไม่อยากโดนสปอย แนะนำให้กดข้ามไปก่อนนะครับ Watchfriends หนังเรื่องนี้ครับไม่ต้องไปดูเลย
ควรดูในสตรีมมิ่ง
ต้องไปดูในโรง
ต้องหาดูให้ได้
หรือควรดูก่อนตายครับ นี่คือวองก้าครับกับ Watchfriends รายการที่เราจะมาดูทุกอย่างไปกับคุณแบบเพื่อน
เพื่อนที่สุดครับผม
ครับผมมาเริ่มต้นกันที่วองก้าเลยถือว่าเป็นหนังแบบเข้าใหม่ที่มาแรงด้วยในสัปดาห์นี้
ใช่ เพิ่งเข้าสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยพฤหัสที่ผ่านมาเป็นหนังหนึ่งในล่าสุดแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนังโด่งดังเลยนะปัจจุบันแล้วนะครับ
อืม ใช่ครับ ก็ถือว่าแสดงนำโดย timothee chalamet นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดาราหนุ่มเจ้าบทบาทที่ยอดนิยมมากๆในยุคนี้
ใช่เขาค่อนข้างเล่นหนังหลายเรื่องอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูน
อ่า
ที่ชื่นชอบนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องอื่นเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วก็ เล่นอะไรบ้าง
Call Me by Your Name
เอ้ยอ๋อเออว่ะใช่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 
ถือว่าเป็นเรื่องคลาสสิกที่สร้างชื่อกับ timothee เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่า Watchfriends ให้คะแนนเท่าไหร่ เรื่องนี้ควรดูหรือไม่ไปดูเกณฑ์การให้คะแนนของ Watchfriends กันก่อนครับ
ไปดูเลยครับ
เกณฑ์การให้คะแนนของ Watchfriends หนึ่งคะแนนไม่ต้องดูเลย สองคะแนนรอดูในสตรีมมิ่งได้ สามคะแนนต้องไปดูในโรง สี่คะแนนยังไงก็ต้องหามาดูให้ได้ และห้าคะแนนต้องดูให้ได้ก่อนตาย ก็กลับมาอยู่กับไบโตะแล้วก็คุณน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้ดูเกณฑ์การให้คะแนนไปแล้ว นี่เป็นไงผมเข้าชื่อแบบเนียนๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ครับอ่า
เกณฑ์การให้คะแนนตัวผมเนี่ยอยู่ที่
ที่
สามคะแนนครับ
เอ้ยสามคะแนน
คุณน้าให้กี่คะแนน
ผมก็ให้สามคะแนนเหมือนกันครับ
ครับก็คือควรจะไปหามาดูในโรงแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบยังไงก็ต้องดูให้ได้อะแต่ว่ายังไงตอนเนี้ย
ใช่แต่ว่าถ้ามีโอกาส
ถ้ามันอยู่ในโรงอ่ะควรไปดูในโรงก่อนสรุปคะแนนรวม Watchfriends ก็คืออยู่ที่สามคะแนนกับตัวของพระดาหนหรือว่าวองก้านะครับ
พระดาวหนอีกแล้ว
อืมชื่อเหมือนแบบในโปสเตอร์เขา
ใช่ก็เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ
ใช่ที่มันเหมือนมากนะครับตัววองก้าเนี่ยมันคือหนังจุดเริ่มต้นของเรื่อง Charlie and the Chocolate Factory
ใช่
ผมชอบเรียก Charlie and the โรงงานช็อกโกแลตตลอดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เป็นไฮบริดเหรอสองภาษา
เออเป็นไฮบริดเพราะชื่อไทยมันคือชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต
อ่า อ๋อ ซึ่งชาลีก็คือชาลีเหมือนเดิมใช่ไหม
ชาลีก็คือชาลีมันจะไปเปลี่ยนเป็นอะไรอะชาลีเปลี่ยนเป็นสมชายกับโรงงานช็อกโกแลตหรอบ้าหรือเปล่าก็คือเป็นต้นกำเนิดของตัว
<laughs>
willywonka ซึ่งใครที่ได้ดูชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตเนี่ยน่าจะจำตัววองก้าได้มากกว่าชาลีด้วยซ้ำคือชาลีเนี่ยเป็นแค่เด็กที่เข้าไปในโรงงานช็อกโกแลตใช่ไหม
ก็จริง ใช่ที่ได้โอกาสที่ได้โอกาสได้รางวัลไป
แต่ว่าตัวของวองก้าเนี่ยคือเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตแล้วก็เหมือนเขาจะมีแบบเวทมนต์ magic อะไรต่างๆมากมายภาคนี้ก็มาจะหนักจัดเต็มเลยนะครับวองก้านะครับเริ่มจากชายหนุ่มที่ชื่อ
ใช่
willywonka นี่แหละที่เขานั่งเรือมาถึงเมืองใหญ่เพื่อที่จะมาเปิดร้านช็อกโกแลตตามความฝันที่เขาคุยไว้กับคุณแม่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขามองว่าเมืองใหญ่เนี่ยคือโอกาสและเขาคือความฝันเขาเลยคือการมาเปิดร้านช็อกโกแลตที่ไอ้จัตุรัสนั่นน่ะไอ้ที่มันเป็นแบบจัตุรัสการค้า
อืม อ่า ที่จะมีโรงงานมีร้านค้าช็อกโกแลตเต็มเลยใช่ไหมอยู่ตรงนั้น
อ่า เยอะแยะหมดเลยแต่ว่าเขาอยากมาเปิดหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของทุนนิยม
ใช่
ด้วยเรื่องของการเงินที่ตัว willywonka เนี่ยไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิตเลยเพราะเขาเป็นเด็กบ้านนอกเนาะก่อนหน้านี้ก็คือไปผจญภัยในเกาะนู้นเกาะนี้มาพื้นที่นู้นพื้นที่นี้เพื่อหาวัตถุดิบมาทำช็อกโกแลตแต่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินที่เรื่องทุนนิยมเลยนี่ขนาดเขาได้เงินจากแบบกัปตันลงกัปตันเรือ
อืม ใช่ เออ
แบบให้เพิ่มมาตอนแรกมีสิบสามเหรียญผมจำได้
สักพักก็แจกจ่ายไปเรื่อยเลย ให้ทุกคน
ทำนู่นทำนี่
โดนหลอกขัดรองเท้าด้วย
เอ่อโดนหลอกขัดรองเท้าเสียไปสองเหรียญไปทำผลไม้ตก
ฟักทองตก
หรือแม้แต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการห้ามเพ้อฝันคือเหมือนตัววองก้าเนี่ยไปยืนอยู่หน้าร้านที่เขาอยากจะเปิดตรงนี้ให้ได้แล้วฝันกลางวันโดนตำรวจมาเก็บค่าเพ้อฝัน
อืม เออ
เสียไปอีก
มีค่าแบบนี้เลย ไม่แล้วแล้วเขาเขารู้ได้ไงว่าเขาเพ้อฝันอยู่อะเก็ตปะ
ก็คนที่มายืนแล้วแบบทำหน้านิ่งๆก็คงเพ้อฝันแหละ
อ๋อหรือว่ากำลังแบบเต้นเต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือหนังมันเป็นการแบบเสียดสีว่าตัวของความฝันหรืออะไรทุกอย่างในเมืองใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เงิน
อืม
ไม่พอเขายังบริจาคบริจาคเสร็จไปเสียเงินเหรียญสุดท้ายอีกก็เลยต้องไปนอนในโรงแรมที่ขูดรีดเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนี้ก้อนโตตั้งแต่คืนแรกที่มาถึงเมืองใหญ่เลย เพลงเพราะมากเรื่องนี้เพลงเพราะมากเพราะตั้งแต่แบบตอนแรกที่วองก้าลงมาจากเรือแล้ว
ใช่ ก็คือเพลงแรกเลยอ่ะ
คือดีหมดเพลงมันดูเฉยๆนะเว้ยทุกคนมันดูเป็นแบบเพลงคลาสสิกเฉยๆแต่ว่าเอาจริงๆพอแล้วแบบฟังลื่นหูมากดีกว่าค่ายหนูผีร้อยเท่าช่วงนี้
ค่ายหนูผี
ดิสนีย์ไง
อ่า
เพราะว่าจริงๆเรื่อง Wish ก็ไม่ได้เพลงเพราะอะไรขนาดนั้น
ใช่ แล้วผมว่ามันมันเป็นเพลง
คุณไปดูมาหรือยัง Wish
ยังเลย
<laughs> โอเค
มันไม่เหลือมันไม่เหลือรอบในโรงแล้วอะ
เออเพลงไม่ได้เพราะขนาดนั้น
ผมก็คงต้องรอสตรีมมิ่งแหละ
อืมจากนั้นในตัววองก้าก็เลยต้องดิ้นรนต่างๆมากมายนะครับเพื่อที่จะเปิดร้านช็อกโกแลตให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไอ้เรื่องเจ้าหนี้เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของเจ้าพนักงานตำรวจที่เป็นตำรวจดูแลเมืองนี้เนี่ยถูกติดสินบนโดยช็อกโกแลต
อืม
โดยสามร้านช็อกโกแลตใหญ่ที่เขาไม่อยากจะให้ใครมาขายแข่งกับเขาพร้อมกับไขปริศนาต่างๆในเมืองไปด้วยแล้วก็พยายามดิ้นรนที่จะเปิดร้านช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงไปด้วยนะครับคือหนังมันจะทำให้เราเอาใจช่วยตัว willywonka ไปเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่เขาจะได้กลายเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตสุดมหัศจรรย์ที่เราได้เห็นในตัวชาลีแล้วก็โรงงานช็อกโกแลตนั่นเองครับนี่ข้อดีของการทำ TikTok ผมสรุปเนื้อเรื่องมาแล้วนี่เหมือนใน
<laughs>
TikTok เลยใครอยากรู้แบบสั้นๆเนี่ยไปดูได้ใน TikTok
เออ ไปดูได้ แวะไปดูใน TikTok เราได้นะครับ
search ได้เลยว่า watchfriends ยี่สิบเอ็ด นะครับ
คุณไบร์ทตัวสรุปอย่างครบถ้วน
ครบถ้วน
สั้นๆละเอียดแล้วก็แต่ถ้าอยากดูเวอร์ชันยาวก็มาดูใน YouTube ของอันนี้ได้นะครับ
มาดูตรงนี้เลยเพราะว่าอันนี้ก็จะมีในเรื่องของความประทับใจเรื่องของแบบจุดที่ชอบไม่ชอบบ้างมันก็จะละเอียดกว่าในตัว TikTok แน่นอน
ใช่ แล้วก็จริงๆตัวเพลงเนี่ยผมว่าผมชอบในในการที่มันเป็นเพลงแบบ original อ่ะ หมายถึงว่ามันเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาแล้วแล้วทำนองร้องทุกอย่างดี
ยังไง เออ
get ปะมันไม่ใช่ cover อ่ะ
โคตรดี อย่างไอเพลงตอนที่ทำงานก็แบบดีเนาะ
เออ แล้วพอแล้วผมชอบเอานี่คือเราถึงสิ่งที่ชอบเลยใช่ปะ
เออเราอุ้ยเราสรุปเรื่องเร็วเดี๋ยวนี้ผมบอกแล้วก็คือจบตามนั้นคือช่องเราจะไม่
<laughs> เออ ผมแบบ
spoil อยู่แล้วก็คือถ้าเกิดตรงไหนจะ spoil จะบอกว่า spoil แต่ส่วนใหญ่จะมาแบบเชิญชวนให้ไปดูมากกว่าเพราะวองก้าเนี่ยสนุกมากจริงๆดูจากประกายตาผมก็ได้สนุกมาก
ใช่ แล้วก็เราก็อยากเห็นความคิดเห็นของทั้งคนดูแล้วก็เราเนาะคือเราก็ไม่ได้เป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องที่สุดอย่างที่เราบอกตลอดไป
อืม ครับ คือเราเราทำช่องเพราะเราอยากดูหนังอะเอางี้ดีกว่า
เออ
คือถ้าเกิดผมไม่ทำช่องผมก็คงไม่ได้ไปดูหนังสัปดาห์ละสี่ห้าเรื่องแบบนี้
ก็จริงก็จริง
ล่าสุดเพิ่งไปดูสลิดโปรเจกต์ล่ามาคิดดูผมยังไปดูเลยเรื่องนั้นน่ะ
ผมเห็น trailer แล้วผมไม่ไหวจริงอะ
อ่ะกลับมาคุยเรื่องวองก้าก่อนคุณมีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบบ้าง
อ่าโอเค โอเคเอาสิ่งที่ชอบก่อนใช่ไหมก็ก็พอพูดพูดถึงเพลงเนาะไหนๆเมื่อกี้ก็พูดถึงแล้ว
ก็ต้องเพลงอ่ะ
แล้วแบบช่วงช่วงโดยเฉพาะตอนที่ทำงานอยู่ในในในที่พักอะที่โดนขูดรีดเงินอะที่ทำงานอยู่ชั้นใต้ดินอะ
อืม อ่า
คือผมชอบการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นจังหวะ
อืม
การทำ sound ที่มาจากเครื่องอุปกรณ์ที่อยู่แถวนั้นสิ่งที่เขาใช้งานได้ตัวของเนื้อเรื่องตัวของ transition ในการตัดต่อแต่ละส่วนอย่างที่อย่างที่บอกคลิปก่อนๆว่าแบบด้วยการที่ตัดต่อทุกวันนี้มันมันยิ่งอินเข้าไปในการทำ transition ให้มันให้มัน smooth ให้มันสามารถที่จะโป๊ะกับเสียงของเครื่องดนตรีกับเสียงของตัวทำนองหรือว่าเสียงของของรอบๆเขาอะไรเงี้ย
ครับ แบบเชื่อมต่อหนังได้ดีมากในแต่ละซีนนะครับ
อืม
แล้วก็หนังเนี่ยผมมองว่ามันจากกิจอ่าจากกิจ <laughs> จิกกัดทุนนิยมก็จริงแต่ว่ามันเข้าใจง่ายนะด้วยความที่มันก็มาจากหนังสือเด็ก
เออไม่ได้ซับซ้อนนะ
คือเมื่อก่อนนะมันเคยมีหนังเรื่อง willywonka มาแล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้
อืมมีมาสองภาค
มันจะเป็นแบบ
ใช่ไหม
willywonka กับชาลีและโรงงานช็อกโกแลต
ก็คือจอห์นนี่เดปเล่นนั้นที่แล้วล่าสุด
ถูกถูกถูกแต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนคนที่เล่นเป็น willywonka ก็คือแบบเป็นดาราเจ้าบทบาทเหมือนกันก็ต้องขอชื่นชมทั้งสามเวอร์ชันไว้เลย
อืม
มีอะไรที่คุณไม่ชอบบ้างไหม
ใช่ เรื่องนี้เหรอจริงๆผมไม่มีเลยนะผมว่าไม่รู้อ่ะผมเพลิดเพลินกับมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน ถ้าจะมีจุดที่ไม่ชอบอย่างเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องเอาแบบ mr.bean ผมอะ rowan atkinson มา
มาแป๊บเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าอะไร
น้อยไปหน่อย
อ๋อแต่ว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่แล้วแหม
คือไม่รู้เหมือนกันว่าค่าตัวเท่าไหร่แต่ว่าแบบ
คือแค่มาได้ขนาดนี้ผมว่าก็ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคือตอนแรกอ่ะคุณไปดูมาใช่ป่ะแล้วคุณบอกว่าว่าเขาเขามาเล่น
เออ อืม
แล้วผมเห็นฉากแรกแล้วมันตัดไปแป๊บเดียวผมบอกพูดมาแค่นี้แบบอย่ามาเลยดีกว่าแต่ว่าตอนหลังมันก็ยังมาอีกผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ย
อืม ยังมายังมา แล้วผมว่าเขาเป็นคนที่แค่เห็นหน้าก็ตลกแล้วอะมันก็เลยกลายเป็นว่าสามารถทำงานใน
จริง iconic comedy อ่ะ
ในซีนนั้นได้ดีนะครับ ส่วนตัวผมที่ชอบเนี่ยก็น่าจะชอบเรื่องเพลง ชอบ timothee chalamet แล้วก็ที่สำคัญเลยคือดาราอันดับต้นๆในใจผม
อืม
hughgrant
หูยของดีเขาเป็นดาราคลาสสิกมาก
อืม สุดๆ คือเมื่อก่อนนะหนัง rom-com หรือว่าหนัง romantic comedy เนี่ย
เอ อ
ต้องเป็นเขานะ คู่กับจูเลียโรเบิร์ตอะ
ผมจำได้ Way Back into Love โอ้โห
หรือว่าผู้หญิงบานฉ่ำอย่างเงี้ย
เออ
มันคลาสสิกมากจริงๆทุกคน
มันคือมันคือเขาอะที่ควรจะเล่นหนังที่แบบคลาสสิกอะมันคือ iconic ของความคลาสสิกแล้วอะ
ใช่ ผมจำได้มันมีเรื่องหนึ่งที่เขาเล่นกับจูเลียโรเบิร์ตนี่แหละที่แบบจูเลียโรเบิร์ตเป็นดารา แล้วเขาเป็น แค่คนขายหนังสืออะ
อ่า อ่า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 
จำชื่อไทยไม่ได้นะ เดี๋ยวให้คุณน้าไปใส่เอาตอนตัดต่อ
เออชื่ออังกฤษผมก็จำไม่ได้เออเดี๋ยวเอามาใส่เออเรื่องนั้นก็ดีเรื่องนั้นก็ดี
ที่มันที่มันมีประตูสีฟ้า
อ่าอ่า
เออหัวนั้นคือ
แต่เก่ามากแล้วนะ
หนังโปรดตลอดกาลของผมเลย hugh grant
เออ hugh grant นี่เป็นคนที่เล่นหนังพวกแนวนี้ดีมากอะ
ใช่ครับ แล้วก็รอบนี้มารับบทเป็น oompaloompa ซึ่งก็ดังมาตั้งแต่ตัวของภาคแรกแล้ว ที่เขาเป็นคนที่แบบทำงานในตัวของโรงงานอ่ะภาคนี้ก็ได้เล่าจุดกำเนิดให้ฟังว่าทำไม oompaloompa ถึงมาทำงานให้กับตัวของ willywonka ได้
อ่า
แล้วก็โผล่มาแต่ละฉากดีทั้งนั้น
เหตุผล
มุกตลกก็ดี
เออ
เรื่องเล่าก็ดีเพลงก็มีโดยเฉพาะเพลงของตัวแบบอุมปะลุมปะ
ลุมปาดูบดูดี
อันนี้มัน มันติดหูมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว พอมาภาคนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ
เออ เออแต่ว่าเพลงเพลงหลายๆอันนี่คือมันคือเพลงเก่าด้วยปะใช่ปะ
oompaloompa เหมือนจะเป็นเพลงเก่า แต่เอาจริงๆ
แล้วก็มีบางเพลงเหมือนกันว่าที่ผมรู้สึกแบบไม่รู้ว่าคุ้นหูด้วยด้วยทำนองด้วยอะไรหรือว่ามันคือเพลงนี้จริงๆอันเนี้ยไม่ชัวร์
ผมจำไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะแค่ inspire มา
อืม
บางส่วน เพราะส่วนใหญ่เพลงก็น่าจะแต่งใหม่หมด เพราะมันเข้ากับแบบเนื้อหาหนังเลย
อ่าอ่าอาจจะด้วยแต่ว่ามันก็มีมันจะมีเพลงแบบเพลงเฉพาะเหมือนอาจจะเป็นเพลงประจำของ willywonka หรือโรงงานช็อกโกแลต
ครับ อืม ไม่มีที่ติเลยครับ เรื่องนี้เอาจริงๆถือว่าเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามาส่งท้ายในช่วงคริสต์มาสได้ดีมาก
ไม่มีจริง
ยิ่งถ้าเกิดคุณดูในช่วงคริสต์มาสเนี่ย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในหนังประจำคริสต์มาสของคุณต่อจากนี้ต่อไปเลยก็ได้นะ ดีจริงๆครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องภาพไอ้เรื่องแบบเอาหนังสืออะคือมันจะมีตัวของเด็กกำพร้า
อืม
ที่เขาคอยช่วยเหลือตัว willywonka เนี่ยเขาชอบอ่านหนังสือมาก
ใช่
เขาก็จะจินตนาการทุกอย่างเป็นหนังสือแบบเป็นหนังสือมาประกอบเป็นบ้านเป็นโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ และนั่นคือทำทำเป็นแบบลายเส้นอะไรขึ้นมาแบบสวยงามมากเลยนะ
ดีจริงๆเออ ครับรวมถึงโรงงานเล็กๆของตัว willywonka
เอ้ยนั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย
ที่เขาเปิดกระเป๋ามาแล้วมันเหมือนเราได้เห็นภาพจำลองอ่ะ
มินิอ่ะ เออ
ของ Chocolate Factory อยู่ในนี้จริงๆ เขาผสมนู่นผสมนี่ คือมันทำทุกอย่างได้ดีแล้วทำให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยดู Charlie and the Chocolate Factory มาเนี่ย ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าเออมันมันเติมเต็มมันแบบเออนี่คือชาลีที่ฉันนี่ชาลีที่ฉันรู้จัก นี่คือ
เออ
willywonka ที่ฉันรู้จักอะไรเงี้ย
ใช่แล้วยิ่งยิ่งมาถึงตอนจบอ่ะมันมันยิ่งทำให้เราเห็นภาพตัวโรงงานจริงๆอ่ะ
ครับ
ที่สุดท้ายแล้วเขาไปไปซื้อที่เนาะแล้วก็สร้างมันขึ้นมาโอเคมันอาจจะไม่ได้ฟูลขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีพวกสิ่งที่เราเคยเห็นมาในภาคกันก่อนหรือว่าตัวหลักๆอย่างเช่นแบบน้ำตกช็อกโกแลต
อืม ใช่ อืม
ดอกไม้กินได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวสะพานสายรุ้งเองก็ตาม
ถูก อันนี้ถือว่าไม่ spoil เนาะเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าสุดท้ายก็ต้องเปิดรวมถึงฉากเปิดร้านเขาอะ
เอออลังการ
สุดท้ายเขาได้เปิดร้านจริงๆก็อลังการแล้วก็ดีมากๆนะครับ มันเหมือนเราได้ดูนั่นแหละ พูดหลายรอบแล้ว มันเหมือนเราได้ดูหนังภาคเก่าไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นหนังที่ดีสุดๆเลยนะครับ
<laughs>
จริง ๆ เรื่องนั้นนะผมให้อยู่ห้าเลยนะ ชาลีกับ Chocolate Factory อะ
ของจอห์นนี่เดปอ่ะนะ
เออควรต้องดูก่อนตายนะ ผมว่ามันเป็นหนังแบบหนังเด็กคลาสสิกสุดๆอะแต่ว่าสาเหตุที่เรื่องนี้ยังไม่ให้ห้าเพราะผมรู้สึกว่าพอเราผ่านอายุมาเราโตขึ้นอะเราอาจจะไม่ได้ชอบหนังเด็กขนาดนั้นแล้ว
เออ อ่าณวัยตอนนั้นมันห้าได้หรือว่าแม้แต่ช็อกโกแลตภาคแรกผมว่าก็ดีนะ
นะวัยตอนนั้นแต่ว่า
เคยดูปะ
ดี ดีไม่เคยดูผมไม่เคยดูเลยผมมาเริ่มต้นดูคือจอห์นนี่เดป
ใช่เหรอ มันมีภาคหนึ่งก่อนจอห์นนี่เดฟผมเคยดูแต่ว่านั้นก็จะเป็นภาคแบบยุคเก้าสิบหน่อยอะแต่ว่านั้นก็ทำดี
อืม อ่า ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มจินตนาการจากตัวหนังสืออยู่แล้ว พอมันออกมาทำเป็นหนังแล้วดีแบบนี้ก็ก็ไม่มีที่ติครับ
อืม
สุดยอดมากๆ timothee chalamet ก็เล่นเป็น willywonka ของตัวเองได้ดี คือไม่เหมือนจอห์นนี่เดปแต่เข้าใจว่าเป็นสไตล์ตัวเองแล้วก็
อ่าสไตล์การเล่น
เป็นสไตล์วองก้าใสๆหนุ่มๆที่แบบเอาใจช่วยเหลือทุกคนหมดเลยเออมีความฝันอะชายผู้นี้มีความฝัน
มีความฝันน่ะ เออ ผมว่ามันก็เป็นหนังที่ให้ให้ความ ความรู้สึกที่ดี
อืม
ในการแบบว่าเรามีความฝันเราจะไปให้ถึงมันให้ได้เรามีจุดมุ่งหมายที่
ครับ
มีเป้าหมายที่ชัดเจนอ่ะ
ก็ถือว่าสอนดี
อืม
สอนว่าถ้าเกิดมีความฝันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปย่อท้ออะไร รวมถึงความฝันของเขาก็ยังผูกโยงกับคุณแม่เขาด้วย
ถูก
เพราะว่าเขาเคยคุยกับคุณแม่ว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยมาในงานเปิดร้านของเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เขาอยากเปิดร้านให้ได้
อืม
จนสุดท้ายก็เหมือนจะได้พบกันจริงๆนะครับ ยังไงก็อยากให้ไปดูในโรงเลย willywonka วันนี้ไม่มีอะไรมาก ถือว่ามาแนะนำกันแล้วก็เชิญชวนให้ไปดูกัน
ใช่
อย่าลืมเพลงเพราะมาก ภาพสวยมาก
เออ
เนื้อเรื่องดีมาก timothee chalamet ดีมาก
เออ
ยังไงอย่าลืมไปดูกัน
เอ้ย อีกอันหนึ่งที่ที่ผมชอบนอกจากไอ้เครื่องไอ้นอกจากกระเป๋าเล็กๆใช่ไหมที่เป็นโรงงานมินิอ่ะผมชอบกระเป๋าของ
อืม
oompaloompa
เออ
มีแบบมินิบาร์ของตัวเองตอนนี้ลงจากเรือ
เอออันนั้นก็ดี
แล้วก็เปิดมาสามารถทำเครื่องดื่มได้แล้วแบบมีเก้าอี้แบบเอนนอนได้อะ
ใช่ครับ อืม มันเติมเต็มจินตนาการจริงๆเนาะ
เออแล้วแบบเขาเป็นเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งมากวิลลี่วองกาเนี่ย
ครับ อืม
มันจะมีหลายฉากที่ให้ให้เราเห็นนะเออ
เขาเป็นนักมายากลด้วย แล้วก็เป็น entertainer ที่ดี แล้วก็แต่ละฉากเนี่ย เอาตรงๆ เหมือนคุณได้ดูละครเพลงชั้นดีหนึ่งเรื่องเลยครับดังนั้นห้ามพลาดกับเรื่องนี้เด็ดขาดยังไงอยาก
อืม จริง ต้องไปดูให้ได้
ให้ไปดูกัน อ่ะ ชิวแอนแชทจบแล้ว อุ้ยวันนี้คลิปเราไว
เออ
เพราะมันไม่มีอะไรบ้างคือมันก็เป็นหนังเด็กด้วยอ่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเกิดสมมติใครดูจบแล้วก็ก็กดผ่านไปได้เลยนะ
อืม
แต่ใครอยากนั่งฟังเมาท์มอยก่อนก็ก็ฟังได้
เออที่เหลือก็ชิล เออผมว่าผมว่ามันเป็นหนังเด็กที่ยังผสมความผู้ใหญ่อยู่หน่อยๆนะ
แต่มันเป็นผู้ใหญ่ที่เรียบง่ายนะ
ในใน ใช่ในเรื่องของทุนนิยมที่ที่คุณไบร์ทตพูดถึงตอนแรกอ่ะมันเป็นทุนนิยมที่ที่ไม่ได้เข้าใจยากอ่ะ
อืม ครับ
เป็นการที่แบบว่าโอเคเรารู้ว่าในในในโลกของเราเนี่ยยังไงก็คนที่มีเงินหรือมีอะไรมันสามารถที่จะควบคุมตลาดหรือควบคุมอะไรทั้งหมดได้
อ่า เขาได้เปรียบกว่าก็คือพวกเจ้าสัวพวกผูกขาดอะอะไรพวกนั้นเนี่ย
เออ
แต่เขาอันนี้เป็นเจ้าสัวช็อกโกแลต
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
คุณหัวเราะทำไมอะ
<laughs> เปล่าคุณดูแบบจิกกัดอยากจะพูดออกมา
มันทุนนิยมอะ
อ๋อเออมันก็คือโลกสมัยเราปัจจุบันแหละถ้าถ้าจะพูดถึงนะแต่ว่ามันมันเข้าใจง่ายไง
เออ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งคือ willywonka อ่านหนังสือไม่ออกด้วย อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาโดนหลอกง่ายนะครับ
เออ
คือหนังมันก็เหมือนจะสอนให้เรารู้ว่า การที่เราจะมีความฝันนะเราควรจะต้องมีความรู้ด้วย แล้วก็มีความสามารถที่จะเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนด้วย ไม่ใช่ว่าคุณมีฝีมืออย่างเดียวว่าคุณจะเกิดได้
อืม
มันต้องสามารถต่อสู้กับระบบทุนนิยมที่มันก็ครอบคลุมโลกในปัจจุบันไว้ได้ด้วย
โลกมันมีอะไรเยอะนอกจากแค่สิ่งที่เราทำได้เนาะ
อืม เป็นหนังที่เด็กดูแล้วผมว่าน่าจะได้แง่คิดอะไรเยอะ
อืมแต่ว่า
อย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือเขาได้ในเรื่องความฝันแน่
ใช่ผมว่าเด็กเด็กอาจจะเข้าความลึกซึ้ง
ๆ ครับ
ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะในในส่วนของทุนนิยมอะไรแต่ว่ามันก็เพลิดเพลินไปกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินที่ที่จะไม่เข้าใจเลยอาจจะเข้าใจแต่ว่าจะไม่ได้รู้รายละเอียด
ใช่ อืม
detail ว่าทำไมโลกถึงเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมีทุนนิยมทุนทุนนิยมคืออะไรในเชิงลึกแต่ก็พอเข้าใจได้ว่าโอเคคนที่มันมีเงินมันมาควบคุม
อืม ครับ
ชีวิตของคนนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้
ที่สำคัญคือทำช็อกโกแลตให้อร่อยพอ เพราะว่า willywonka เนี่ยเขาเสาะหาตัวของวัตถุดิบช็อกโกแลตจากทั่วโลกมา เพื่อมาทำให้ทุกคนนะครับ พอใส่ใจคนกินคนกินก็ใส่ใจเรานั่นเอง เพิ่งไปดูไอ้เรื่องนี้มาด้วยไอ้โชเฮโอทานิ อันนั้นก็เป็นแบบเรื่องความฝันหนักๆเหมือนกัน
อืม
ยังไงเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง คือเขาเป็นดาราที่จู่ๆก็แบบไม่ใช่ดาราเป็นนักกีฬา
นักกีฬานักกีฬาเบสบอล
ที่โด่งดังขึ้นมาเพราะล่าสุดเพิ่งไปเซ็นสัญญา เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ สิบ ปี สองหมื่นห้าพัน เฉลี่ยแล้วได้ปีละ สองพันห้าร้อย ล้าน
รวย รวยยับยับทุนนิยมอีก
<laughs> แต่นั่นแหละผมไปดูสารคดีเขามาคือเขาเป็นเด็กที่โฟกัสความฝันแต่แรกเลย
อืม
คือเหมือนเด็กญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีแบบให้เขียนช่องตารางความฝันแปดช่อง
อืม
ก็คือเป็นช่องตรงนี้แล้วก็มีรอบๆแปดช่องแล้วก็มีรอบๆอีกแปดช่องที่เป็นช่องอย่างนี้หมดเลยเท่ากับว่าไม่รู้แบบยกกำลังไปเท่าไหร่อาจจะหกสิบสี่อาจจะอะไรเงี้ยโชเอโอโทนิเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าอยากเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูก
เออ
draft จาก เอ็ม แอล บี หรือว่าตัวของเมเจอร์ลีกของตัวเบสบอล
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็ก
เออ ก็เป็นความฝัน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้รู้จักตารางนี้แล้วเขาก็ทำตามความฝันไปเรื่อยๆดังนั้นก็คิดว่าความฝันในยุคปัจจุบันนี้มันสำคัญยิ่งเป็นยุคที่ทุกอย่างมันหลากหลายมากใครจะทำ YouTube ก็ได้ใครจะทำ TikTok ก็ได้ใครจะเป็นนู่นเป็นนี่ก็ได้ผมว่าการโฟกัสไปสู่ความฝันที่เราต้องการอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับยังไงก็อย่าลืมความฝันของตัวเองแล้วกันฮะเราไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างที่บอกว่าตัวความคิดเห็นของเราหรือว่าคะแนนของเราเนี่ยมันไม่ได้สำคัญที่สุดนะ
ครับผม
คอมเมนต์หรือว่าคะแนนของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดยังไงฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ
ของพวกคุณ ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป
ถูกต้องครับยังไงก็ขอให้ทำความความฝันทุกคนให้สำเร็จแล้วกันครับรวมถึงมันก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นปีใหม่แบบมีเป้าหมายแล้วก็ทำความฝันให้สำเร็จแล้วกันครับวันนี้ว่าเฟนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย